อันนี้คือเขาเฮ็ดให้มีจุดเด่นนะคะ
อ๋อครับก็คือเราเอาไว้เดิน
จุดเด่น ค่ะ
ข้าม ไปสวนตรงกลางเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
อันคืออีกอย่างหนึ่งก็คือบ่อยากให้มันคือหมู่นะคะ ความคิดคือเจ้าของเฮ็ดไปให้มันแบกแนวออกไปจังซี่นะคะ
อ๋อครับ ครับ โอ้สวยงามมากเลยครับแม่
หลักๆก็คือได้กินอ้าว
ครับ
กินเฮาบ่ได้ซื้อเพิ่นน่ะนะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นคำว่ารายได้เนี่ยก็คือแน่ๆเลยคือ ได้กินแน่นอน
แม่นค่ะได้กินก่อนน่ะนะคะกินเจ้าของในครัวเรือน ก็ได้ลูกได้เต้าได้กินจังซี่นะค่ะ ลูกเต้าอยู่กรุงเทพบางสิก็ได้ ฝากไปให้เขาจังซี่เข้ามาก็ให้เขาเอาไปกินนะคะแต่
อืม ครับ ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา วันนี้นะครับก็มาพบกับนัดกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ วันนี้นะครับนัดนะครับ ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับมาเที่ยวชมนะครับสวนเกษตร แบบผสมผสานอีกหนึ่งสวนนะครับที่มีความสวยงาม ในการทำสวนเกษตรแบบผสมผสาน ที่สวยงามและลงตัว ส่วนมีที่มาที่ไปยังไงนั้นไปพบกับเจ้าของสวน หรือคุณแม่กันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ รบกวนคุณแม่แนะนำตัวเองหนะครับคุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรนะครับ
โอ้ผมพิษมณีสินค่ะ
ครับคุณแม่สมพิษนะครับพิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับแม่
โอ้อยู่ตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ ครับผมวันนี้นะครับนัดนะครับก็จะมาขอความรู้นะครับเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบผสมผสานจากคุณแม่สมพิษนะครับว่ามีที่มาที่ไปในการทำแบบไหนยังไงถึงมีแนวคิดในการ ทำสวนเกษตรผสมผสานแบบนี้ไปกันเลยนะครับคุณแม่ไปกันเลยครับ ครับคุณแม่ แนวคิดเริ่มแรกในการทำนี่เป็นยังไงครับแม่
อ๋อตอนแรกอะก็เห็นทางรัฐบาลเขาช่วยแบบทำโคกหนองนาโนนอะ
ครับ
แต่ทีนี้ไปเข้าโครงการกับเขาไม่ทัน
ครับ
ก็เลยคิดอยากมาทำเอง
ครับ
ก็เลยได้มาทำตรงนี้ละ
อ๋อเป็นทุนทรัพย์เราเอง
เนี่ย เป็นทุนของตัวเองค่ะ
อ๋อ แล้วทีนี้ หลักการในการคิดในการปลูกนี่เป็นยังไงแม่ทำไมถึงได้แบบลงตัวแล้วก็ มีแนวคิดแบบนี้
ตอนแรกเราก็ ว่างแปลงก่อนว่า เฮาสิประหยัดเนื้อที่จั่งใดเพราะว่าเนื้อที่ถ้าเบิดหน้านี่มันบ่หลายเนาะเฮาก็เลยจะแบ่งเป็นส่วน
ครับ
ก็เลยว่าสิเอาส่วนหม้องนี้ล่ะเป็น เนื้อที่อยู่นี่ประมาณ ไร่หนึ่งนี่ล่ะค่ะ
ครับผม
แต่ว่า ในเนื้อที่ไร่หนึ่งนี่คือเฮาสิให้มันมีทุกอย่าง
ครับ
ก็เลยได้ลง จั่งซี้ล่ะค่ะที่มีต้นไม้ทุกอย่างนะคะซับซับซับกันไปจั่งซี้นะคะ
ครับผม
ค่ะตัวน้ำนี่ก็เลยมีปลาปล่อยปลานะคะ
ครับ อ๋อครับผม และทีนี้
ก็
งบประมาณในการทำนี้เท่าไหร่แม่
งบนี่มันเป็นงบของเจ้าของเองเนาะค่ะลงในเนื้อที่ที่ไถที่แปลงเฮ็ดอยู่นี่เนาะค่ะก็สิตกอยู่ประมาณ 30,000 ค่ะ
โอ้ก็บ่หลายบันไดไม่แพงบันไดเนาะ
ค่ะก็มาซื้อต้นไม้ซุอย่างนี่ล่ะค่ะลงในส่วนผสมผสานอยู่ในนี่ค่ะก็สิตกอยู่ประมาณ10,000ค่ะ
อ๋อครับผม แล้วทีนี้วัตถุประสงค์ในการทำ ตอนเริ่มทำใหม่ๆนี่เราคิดว่ายังไงแม่
โอ้คิดว่าคืออย่างนี้เฮาก็ อายุหลายแล้วเนาะเฮาก็เลยอยากมาเฮ็ดว่าปลูก ต้นพืชซุมนี้คือเฮาสิได้เก็บกินที่ช่วงเฮาบ่มีแรงเฮ็ดจั่งซี้นะคะมันจะออกเป็น ผลไม้ ที่มันกินได้จั่งซี้เฮาก็สิได้เก็บกินแหน่ขายแหน่จั่งซี้นะคะ
อ๋อ
คือจะว่าตอนที่เฮาบ่มีแรงเฮ็ดแล้วนี่เฮาก็สิได้พักผ่อนมาเบิ่งต้นไม้ซุมนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วทีนี้ แม่ทำมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อนี่ปีที่สองค่ะ
ปีที่สองเนาะ
ค่ะเข้าปีที่สองค่ะ
อืมแล้วกว่าต้นไม้จะใหญ่นี่แม่ เราใช้เงินงบประมาณอะไรในการกินการใช้กว่าต้นไม้มันจะใหญ่หรือว่าได้ผลผลิต ผลตอบแทนที่ได้อะครับแม่
อ๋อตอน เฮาก็ บำรุงต้นไม้นี่เนาะค่ะเฮาก็บ่ได้ใส่หยังหลายก็สิมีฝุ่นปุ๋ยคอกแล้วก็ ปุ๋ยเคมีผสมแหน่จั่งซี้เนาะค่ะก็สิมีต้นกล้วยตอนนี้คือได้ผลแล้วเฮาก็จะขาย
อ๋อ
เครือดิบมันแหน่
ครับ
แล้วก็เอามาสุกแหน่เฮาก็ บ่มขายจั่งซี้นะคะขายในบ้านนี่บ่คู่กันค่ะ
โอ
ค่ะ
้
แต่ว่าเฮาบ่มสุกมานี่ก็ผู้นั้นก็สั่งผู้นี้ก็สั่งอ่ะบางเที่ยก็ถ่ายรูปลง LINE ก็มีผู้ให้เอาไปส่งจั่งซี้นะคะ
อ๋อครับ ครับ
ถ้ามันหลายจั่งซี้มันก็จะมีพ่อค้าเขามารับไปขายตลาดจั่งซี้นะ
โอ้มารับคาที่เลย
ค่ะเขามารับเอาเองเขาก็มีส่วนหนึ่งอะนะคะ
อ๋อ ค่ายแพงปันได้ไหม
ก็บ่แพงเด้ค่ะ อัน หวีหนึ่งเนี่ยมันก็สิตกอยู่20 บาท30 บาทจั่งซี้นะคะเครือหนึ่งมันก็เขาสิไปขายต่อนี่แพงเลยค่ะบาทนี้
อ๋อครับ ครับผม
30-40 บาทจั่งซี้นะคะ
อืมครับผม เนื้อที่ในการจัดการบริหารในสวนแม่นี่ ที่ทำแบบผสมผสานนี้ จำนวนเท่าไหร่ครับ
อยู่นี่ก็ไร่หนึ่งค่ะ
หนึ่งไร่เองนะครับ
ค่ะไร่หนึ่งค่ะ
โอ้
คือเราจะใส่ให้มันได้ประโยชน์หลายที่สุดนะคะคืออยู่ในนี้ค่ะ
ครับคลองน้ำนี่เราใช้อะไรขุดครับแม่
โอ้รถแมคโครค่ะจ้างเพิ่นเหมาเพิ่นนั่นล่ะค่ะรอบแรกนี่เพิ่นก็จะมา
ครับ
อัน จกให้นะคะแต่ว่าคือรูปแบบนี้เราออกเองเรา
ครับ อืมครับผม ทีนี้ความกว้างความยาวความลึกนี่เท่าไหร่ครับแม่
กว้างนี่สิเป็นอยู่ประมาณ4 เลิก 2ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เราเลี้ยงปลาอะไรแน่ครับแม่
อยู่ในนี้มันสิมี ปลานิลกับปลาตะเพียนค่ะส่วนมากอยู่ในนี้ค่ะ
อื มครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้เรื่องระบบน้ำล่ะครับแม่
ระบบน้ำนี่เขาจะเป็นน้ำใด น้ำใดบาดาล
อ๋อเป็นน้ำบาดาลเนาะ
ค่ะ ค่ะที่แล้วก็ใส่น้ำธรรมศาสตร์น้ำนะคะ
ครับ
ค่ะน้ำฝน มานำนะคะ
อืมครับเดี๋ยวพาไปดูเลยครับว่าข้างในแม่ปลูกอะไรบ้าง
สะพานนี่คือเขาเฮ็ดให้มันมีจุดเด่นนะคะ
อ๋อครับก็คือเราเอาไว้เดิน
จุดเด่น ค่ะ
ข้าม ไปสวนตรงกลางเนาะ
แม่นค่ะ
หลักๆที่นี่เราปลูกเป็นพวก พืชอะไรครับแม่
ส่วนมากก็ มันก็ เป็น ทุกอย่างเนาะค่ะไม่ ยืนต้นเป็นผลไม้อย่างเสียต้นกล้วยสิเน้นหลักๆนี่คือตอนนี้คือต้นกล้วยค่ะ
ครับ
เน้นต้นกล้วย
ครับ
เพราะว่าต้นกล้วยนี่เฮาสิได้อาศัยเพิ่นให้เป็นโฮมซุ่มที่เป็นต้นไม้ผลไม้ที่เฮาปลูกใหม่นะคะสิให้เพิ่นเป็นเงาให้ จังซี่นะคะ
อ๋อครับผม ตอนเราทำใหม่ๆนี่ต้นไม้ชนิดแรกที่เราลงนี่คือต้นอะไรครับ
คือ ต้นกล้วยค่ะ
ต้นกล้วย
ต้น กล้วยค่ะที่ลงตอนแรกๆเนี่ยต้นกล้วย
ครับผม แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
ก็เอาเป็นมะละกอค่ะ
ครับ
มะละกอแล้วก็พร้อมกับไอ้นี่ค่ะลงไอ้พวกต้นมะม่วงต้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้พวกเบี้ยหรือว่ากิ่งพันธุ์อะไรต่างๆนี่เราได้มายังไงแม่
มีเพาะเองก็มีค่ะเพาะเองแล้วก็ซื้อจากพ่อค้าที่เพิ่นมาขายตลาดจังซี่นะคะเขาก็เอาจากเพิ่นน่ะก็มีนะคะ
อ๋อ ครับ ทีนี้ฟางที่เรา เห็นอยู่ที่พื้นเนี่ยครับเราเอาไว้ทำอะไรแม่
โอ้ตัวฟางตัวนี้เฮาสิอัดจากที่เฮาเกี่ยวแล้วเนาะเกี่ยวข้าวแล้วนี่เฮาสิให้รถเพิ่นอัดไว้ละเอาไว้ถ้าปกต้นไม้นะคะปกเหงามันนะคะ
ครับ ครับ
คุ้มบ่ให้หญ้าเกิด
ครับ
อันนี้เป็นไอเดียแม่ให้เฮ็ดขึ้นนะคะ
อ๋อก็คือทำเป็นเหมือนเห็ดฟาง
เอา แม่นเฮ็ดคือเฮ็ดฟางแต่ว่าธรรมดาเขาเจ้าอันเฮ็ดนี่เขาเจ้าสิเอาไปอัดเป็นก้อนเนาะ
ครับ
แต่อันนี้แม่คิดว่า มันเป็นก้อนอยู่แล้วเราบ่ต้องอัดให้มันยากอะนะเพียงแต่ว่าแม่เอาหัวเสือมัน
ครับ
มาใส่รอบๆนี่นะ
ครับ
ก็อัดเพียงปกแล้วก็เอาน้ำหดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้เก็บกินแล้วค่ะหลายแล้ว
อ๋อได้กินแล้วด้วย
ค่ะได้หลายแล้วค่ะเก็บไปหลายเที่ยแล้ว
อืมครับผม
ค่ะ
และทีนี้ที่ผมเห็นอยู่นี่คือถังเก็บน้ำ คือเราเก็บน้ำจากไหนครับแม่
ค่ะ โอ้นี่เป็นน้ำจากบ่อบาดาลค่ะ เฮาสิปั่นขึ้นแล้วเฮาก็ปล่อยลง
ครับ
ที่เป็นหดต้นไม้ตอน ในนี่นะคะที่มือใดที่มัน มันแห้งเนาะช่วงฝนบ่ตกยามแล้งนะคะ
ครับผม
เฮาก็สิอาศัยน้ำจากตัวนี้ อันนี้เห็ดค่ะเห็ดที่มันขึ้นนี่เห็ดฟางนี่นะ
โอ
ค่ะ
้
ที่มันขึ้นนี่มันจะขึ้นของมันสินะคะ
นี่ครับพี่น้องครับ ป๊าดเห็ดฟางได้กินนี่ดีครับ
ค่ะ ได้เก็บแล้วนะคะ
คือเราแค่เอาเห็ดฟางมากองๆแล้วก็เอาเชื้อมาโรยๆเลยใช่ไหมแม่
แม่น เอาเสีย แม่โลย แบบว่าแม่เฮ็ดความคิดของแม่เองอะนะคะ
ครับผม
ลองมึงค่ะ
โอ้มันก็คือได้ผลอยู่
ค่ะ ค่ะได้ผล
ก็คือเป็นเหมือนภูมิปัญญานะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้แม่เขาก็ปลูกปีนี้ค่ะนี่ต้นฝรั่งเขาก็ปลูก
ครับ
นี่
อืม
เดี๋ยวมันจะขึ้นนะคะ
ครับ
แต่ตอนเย็นจังจะเก็บนะคะ
อืมครับแล้วทำไมตอนแรกคือมีแนวคิดเราขุดคลองอ้อมไปอ้อมมาอย่างนี้ล่ะแม่
อ๋อคือถ้ารูปทรงนี้นี่เฮาสิบ่เปลืองเนื้อที่หลายนะคะ
ครับ
ถ้าเฮาไปเฮ็ดเป็นรูปวงกลมหรือหยังนี่แม่ว่ามันจะเป็นกินเนื้อที่เฮาหลายนะ
อืมครับ ครับ
แม่ก็เลยเฮ็ดแบบ ง่ายๆเรียบๆมันจะเป็นดูแลง่ายจังซี่นะ
อืมครับ
อันคืออีกอย่างหนึ่งก็คือบ่อยากให้มันคือหมู่นะคะ ความคิดคือเจ้าของเฮ็ดเป็นแบกแนวออกไปจังซี่นะคะ
อ๋อครับ ครับ โอ้สวยงามมากเลยครับแม่ ฝั่งนู้นเป็นอะไรครับแม่นุ่น
มันจะมีฝรั่งกับมะม่วงทางโน้นได้ผลแล้วค่ะ
ครับ
ลิ้นจี่ มันเราจะปลูกตามคันคูหนองเลยค่ะ
ครับ ครับ
เราจะปลูกตาม
ก็คือเราก็คือได้ขายทุกวันใช่ไหมครับแม่
ก็ขายทุกวันค่ะมันจะมีเก็บฝรั่งมั่งส่วนมากจะเป็นฝรั่งอะไรขายดี
ครับ
คือมันอะไรพวกที่เขาจะมาเอาฝรั่งไปกินประจำนี่ ส่วนมากพวกจะเป็น โรคมะเร็งเนาะ
อ๋อครับ
เขาจะไม่กินของตลาดเขาบอกมันมีสารเคมี
ครับ
ทีนี้จะมีลูกค้ามาสั่งกันเราไว้ในประจำเราจะส่งให้เขาอาทิตย์ละ5
ครับ
โล
ครับ
นี่คือลูกค้าประจำ
ครับผม
ค่ะแต่ช่วงนี้มันจะไม่มีมันจะเป็นช่วงที่ใบ มันร่วงและมันจะยังไม่ออกลูกมันเพิ่งเริ่มเป็นใบ
ครับ
แล้วก็เพิ่งออกดอก
อ๋อครับ
ค่ะช่วงนี้
อืมฝั่งนู้นเป็นอะไรครับแม่พาไปชมแน่
ฟัง คือ มันหนิ่งกันขา
อ๋ออันนี้ก็คือแต่เก่าเป็นบ่อกบ
แม่นบานที่นี่แม่ก็จะมาแดดแปลงเอาเลี้ยงปลาดุกแต่ว่าแม่บ่เอาผายางมาปลูก
อ๋อครับ
บานนี้ต้นนี้แม่ก็เลยบ่ให้มันเสียประโยชน์ว่างเปล่า
ครับ
แม่ก็จะใส่เป็นจังซี่ล่ะค่ะคือมุ่งแล้วเอาต้นไม้มาปลูกให้มันมีประโยชน์ของมันนะทั้งรุมแม่ก็จะเอาปลาลงแต่ว่าตอนนี้แม่บ่ลงนะคะ
อ๋อ ครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ผมเห็นลักษณะดินแล้วดินที่นี่เป็นดินอะไรครับแม่
เป็นดินเหนียวค่ะ
อ๋อเป็นดินเหนียวปนลูกรังปะครับแม่ หรือว่าเป็นดินเหนียวเลย
แม่นค่ะ เป็นดินเหนียวปนหินเป็นเขาเอิ้นดินเหนียวปนหินแห่เนาะ
อืม ครับ
เนี่ย
อืม
อันนี้ก็สั่งให้เขาเฮ็ดมาให้แล้วค่ะเป็นยามมาอยู่นี่มันร้อนก็พอได้นั่งพักนะคะ
อืมครับผม
ค่ะ แต่ว่าตะไคร้แม่จะปลูกแม่ขายเบิดมื้อวานนี่
ครับ
อันขุดส่งให้เขากิโลละ12 บาท
โอ
นี่คือมันเบิดแล้วนะเบิด
้ ก็คือมีแม่ค้ามารับซื้อเหมือนกันด้วย
แม่นแม่นค่ะ นี่คือมันเหลือส่งเขาเมื่อวานนี่นะ
ครับ
แม่ก็เลยไว้สิเอาไว้เพาะต่อนะคะ
อื
นี่มันเป็นพันธุ์ใหญ่พันธุ์ของเกษตรเด้ตัวนี้
ม อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรแม่
เขาเอิ้นพันธุ์อีหยังล่ะแม่ก็บ่ฮู้กันแต่ว่าแม่เห็นว่ามันหัวใหญ่แม่ก็เลยเอามาปลูกนะ
อืมครับผม พื้นที่ตรงนี้ในการจัดการนี้กว้างคูณยาวเท่าไหร่ครับแม่ที่มันเป็นคันๆเนี่ย
คันนี่ก็สิอยู่ประมาณ4 เมตรค่ะ
ครับ
ค่ะ4 เมตรนี่สันนี่มันจะเป็น4 เมตร
ครับ
คลองน้ำนี่ก็จะเป็น4 เมตรแต่ว่าความลึกน้ำเนี่ยเขาให้ใส่2 เมตรนะคะ
ครับผม
ต้นนี้แม่เขาก็ลงดอกลงปีนี่
ครับ
เพราะว่าตัวกลางนี่แม่ก็จะบ่ให้มันเสียประโยชน์นะคะ
ครับ
บัดนี้ต้นกล้วยนี่มันเป็นต้นกล้วยเขาเอิ้น เดี๋ยวมันก็ตายเนาะ
ครับ
มันให้ลูกให้ผลแล้วมันก็จะตายไปจังซี่นะคะคือเราจะเป็นเอาตัวนี้เป็นยืนไว้ต่อไปนะคะ
ครับ แล้วทีนี้ริมนี่เราปลูกเป็นอะไรครับแม่
โอ้แม่ลงต้นอัน ยังก็แก้วมังกรนะคะ
ครับ
ลงแก้วมังกร ลง
มีพวกพริกมะเขือด้วย
แม่น อัน ก็สิได้ล้อมเป็นหัวนี่ คือขอบนี่มันสั้นแม่ละล้อมกันไว้ ย่านนะย่านของ
อืม ครับ
แต่ว่าบาดนี้แม่บ่อยากให้มันเสียประโยชน์ตัวเสานี่แม่ก็เลยเอาหมากมังกรมาลง
ครับผม
คือมันบ่ได้จังบ่เสียประโยชน์เปล่าๆจังซี่นะคะ
ครับ
ก็เลยเอาหมากมังกรมาลงใส่เสาไว้
ครับผม
นะคะ
สภาพพื้นที่เดิมก่อนที่แม่จะมาขุดมาปลูกเนี่ย สภาพพื้นที่เดิมเป็นอะไรครับแม่
อ๋อแต่ก่อนมันเป็น ที่ดำนาค่ะมันเป็นไร่นา เป็นไร่นาอยู่นี่
อ๋อ ครับ
แม่ก็เลยว่า มันหลายเนาะ
ครับ
แม่ก็เลยว่าเอาดินหม่องนี้เอาเฮ็ดแนวอื่นก็น่านะก็เลยได้มาเป็นสวนนี่ล่ะค่ะ
ครับ ครับ
แต่กี้เป็นไร่นา เป็นไร่นาบ่มีน้ำดอก
อืมครับ ครับ
ค่ะ บัดพ่อแม่มาเอาเฮ็ดน้ำเห็นเป็นคลองจังซี่ก็รู้ว่า นาก็เป็นตาอยู่จังซี่นะค่ะ
ครับ อนาคตนี่มีแนวคิดไหมครับแม่ว่าจะขยายหรือว่าจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวอะไรต่อไปไหม
คือแม่จะบ่ขยายบ่อค่ะตัวนี้แม่ก็จะให้มันอยู่ส่ำนี่ล่ะแต่ว่า โครงการแม่นั่นก็คือ หน้าทางหน้าร้านหม้องนี้นะคะจะเฮ็ดเป็น เอิ้นหยังเป็นร้านกาแฟนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะ คือวางแปลงไว้คือเป็นร้านกาแฟอยู่มุมนั่นนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะเฮ็ดยื่นออกไปให้หน้าให้มันเป็นที่นั่งกินกาแฟนะคะ
ครับ ครับผม
สิยื่นออกไปจักสองหลังสินะคะ
อืมครับผม
ค่ะ คิดว่านะคะ ต่อไปคิดว่าสิเฮ็ด นะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังหาผู้สิมาขายให้บ่ทันมี
อ๋อครับผม
<laughs> ต้องหาเอาลูกเอาหลานมาเฮ็ดว่าไผสิมาเฮ็ดให้นะคะมาเฮ็ดอันเลี้ยงกาแฟเลี้ยงหยังให้จั่งซี้นะคะ
ทีนี้ ครับ ครับ ครับทีนี้ หลังจากที่ทำไปแล้วนี่ผลตอบรับเป็นยังไงครับแม่
อ๋อ ก็ดีค่ะอย่างขี้ร้ายเนาะเฮามีเมีย ไปนำบ้านไปเฮ็ดงานทางนอกมาจั่งซี้ก็พอได้มาพักผ่อนแล้วก็มาเบิ่งต้นไม้นี่ก็มีความสุขกับมันนะคะ
ครับ
เบิ่งต้นนั่นแหน่ต้นนี้แหน่ต้นนี้ออกหน่วยจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ก็มีความสุขกับมันนะคะ
ครับ และทีนี้รายได้ล่ะครับแม่
คัน
ขออนุญาตถามรายได้หน่อย หลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยแล้วมันเกิดผลผลิตเนี่ยรายได้เป็นยังไงบ้างครับแม่
โอ้รายได้เนาะคันเฮาสิเฉลี่ยเป็นเดือนตอนเดี๋ยวนี้นั่นมันก็ผลจากต้นไม้ที่เป็นผลไม้ที่เป็นหน่วยเป็นอันบักม่วงจั่งซี้มันก็ให้บ่ทันหลายเนาะค่ะ
ครับ
มันก็บ่ทันได้หลาย ถ้าเฮาสิเฉลี่ยเป็นเดือนนี่เดี๋ยวนี้มันก็บ่ทันหลายค่ะมันก็สิถูกเดือนละ 1,000 กว่าบาทนี่ล่ะค่ะเพราะว่า
อ๋อครับ
เฮาขยายออกไปเรื่อยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ยังถือว่าก็ยังมีรายได้อยู่
ค่ะ
หลักๆหลักๆเนี่ย
เฮา
คือเราได้กินได้ใช้
แม่นค่ะหลักๆก็คือได้กินอ้าว
ครับ
กินเฮาบ่ได้ซื้อเพิ่นน่ะนะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นคำว่ารายได้เนี่ยก็คือแน่ๆเลยคือ ได้กินแน่นอน
แม่นค่ะได้กินก่อนน่ะนะคะกินเจ้าของในครัวเรือน ก็ได้ลูกได้เต้าได้กินจั่งซี้นะค่ะ ลูกเต้าอยู่กรุงเทพจั่งซี้ก็ได้ ฝากไปให้เขาจั่งซี้เขามาก็ให้เขาเอาไปกินน่ะค่ะตะไคร้บักม่วงจั่งซี้เฮาก็บ่ต้องซื้อจั่งซี้นะ
อื ม ครับ ครับผม
ค่ะ ซึ่ง
อืม
สำคัญก็คือเฮาบ่ได้ใช้สารเคมีอะนะคะ
ครับผม
ค่ะจะบ่มีสารเคมีมาฉีดนะคะอยู่นี่
อืมครับ
ค่ะ ถ้าใช้ก็สิเป็นเอาเฮ็ดอิหยังแบบพวกอันเฮาเอานมเอา กระทิงแดงมาผสมฉีดเพิ่นเท่านั้นนะคะ
อ๋อก็คือเป็นแบบ
ที่เฮ็ดเบิ่งใน YouTube หมู่หมดล่ะค่ะ
ชีวภาพทีนี้ครับแม่ก่อนจะจากไปเนี่ยมีแนวคิดหรือว่ามี
ค่ะ
กำลังใจอะไรให้สำหรับผู้ที่กำลังริเริ่มที่จะทำไหมครับแม่
โอ้ถ้าผู้ที่ยังคิดเริ่มต้นสิเฮ็ดเนาะค่ะก็เฮ็ดได้ค่ะตอนแรกถ้าทุนเราบ่หลายจั่งซี้ก็เฮ็ดน้อยๆก่อนค่ะจั่งค่อยขยายนะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเฮ็ดน้อยๆก่อนน่ะนะค่ะอย่างขี้ร้ายถ้าเราบ่ได้ขายก็ได้เป็นทุนกินในครัวเรือนนี่ล่ะค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
โอเคครับวันนี้นะครับนัดนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่พิศนะครับที่ให้ความรู้นะครับในการทำเกษตรแบบผสมผสานในพื้นที่1ไร่นะครับได้แบบสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับนัดก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่พิศอีกครั้งนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามนะครับว่านัดนะครับจะไปเยี่ยมชมที่สวนไหนนะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางพาพี่น้องนะครับไปเยี่ยมชมนะครับสวนไหนนะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับแล้ววันนี้นะครับนัดนะครับกับแม่พิศนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ